และแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงจนได้ จากคลิปที่แล้วที่เราลงเกี่ยวกับสตรีมเมอร์สาวจำนวนมาก ถอนตัวจากงาน Twitch Con เพราะไม่มั่นใจความปลอดภัยในงาน ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นจริง เพราะมีสตรีมเมอร์สาวแนวหน้าของ Twitch อย่าง emiru โดนชายปริศนาเข้ามาคุกคามแบบประชันชิดต่อหน้าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยจนมาทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับไม่ได้ และเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ดราม่าไปจบที่ตรงไหนกัน ถ้าอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ อย่างที่เราได้เล่าไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น จนมันทำให้สตรีมเมอร์จาก Twitch หลายคนถึงขั้นถอนตัวไม่เข้าร่วมงาน Twitch Con ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถึงกระนั้นเนี่ยทางด้านของ ซี อี โอ ของ Twitch ก็ได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะยกระดับความปลอดภัยให้มากขึ้นกว่าปีก่อน ๆ เพื่อที่จะการันตีความสบายใจให้กับเหล่าสตรีมเมอร์ที่มาเข้าร่วมงาน ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาอันเป็นวันแรกของงาน Twitch Con มันก็มีสตรีมเมอร์หลายคนด้วยกันที่ได้เข้ามาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งแม้ว่าจะมีประเด็นของความปลอดภัยที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ก็ตาม และหนึ่งในสตรีมเมอร์แนวหน้าที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็คือ emiru สตรีมเมอร์สาวจาก Twitch ที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนคนด้วยกัน โดย emiru เนี่ยก็ได้มางานนี้เพื่อร่วมงาน Meet and Greet ที่เป็นการพบปะกับแฟนคลับของตัวเอง พร้อมกับมีการพูดคุยทักทายอย่างใกล้ชิด ที่นี้หลายคนอาจจะมองว่าการพูดคุยแบบใกล้ชิดกับแฟนคลับนั้น มันก็อาจจะให้ผู้ประสงค์ร้าย หรือมีเจตนาไม่ดีเข้ามาก่อเรื่อง นี่เลยทำให้เรื่องของการรักษาความปลอดภัยในงานก้าวเท้าเข้ามาป้องกันสิ่งเหล่านั้น แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่า ซี อี โอ ของ Twitch จะมีการการันตีความปลอดภัยมากแค่ไหน แต่ทว่าในระหว่างที่ emiru กำลังทำการพบปะกับแฟนคลับ มันก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งที่เดินฝ่าฝูงชนตรงเข้ามาสตรีมเมอร์สาว ก่อนที่จะเข้ามาประชิดตัวเธอแบบกอดรัด และพยายามคุกคามอย่างหนักจนสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนที่เห็นเหตุการณ์อย่างมาก ทว่าหลังจากนั้นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงาน ก็ได้เข้ามาผลักชายคนนั้นออกไป ก่อนที่จะมีการนำตัวชายปริศนาที่ก่อเรื่องออกไปจากงานทันที ส่วนในด้านของ emiru เองเธอก็ขวัญผวาไม่น้อยที่ต้องมาเจอกับใครที่ไหนก็ไม่รู้มาประชิดตัวของกับคุกคาม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สร้างความตกใจให้กับผู้คนที่เห็นบนโลกอินเทอร์เน็ต เพราะไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมีคนที่กล้าทำอะไรทุเรศทุเรศแบบนี้กลางที่สาธารณะ แถมการกระทำดังกล่าวเองมันจะเป็นการคุกคามที่เข้าข่ายผิดกฎหมายอีกด้วย ในขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้ก็นำมาซึ่งคำถามที่ว่าไหนล่ะ Twitch ที่บอกว่าจะการันตีความปลอดภัยอย่างแน่นหนา แต่ทำไมอะไรแบบนี้เนี่ยมันถึงเกิดขึ้นได้กันล่ะ ไม่พอเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันแค่วันแรกของ Twitch Con สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น และที่หนักไปกว่านั้นก็คือการที่ Twitch ออกมาให้คำมั่นอย่างดีว่า พวกเขาเนี่ยจะให้เจ้าที่ตำรวจติดอาวุธเข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัย แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปห้ามปรามเนี่ยกลับไปตัวเปล่า ราวกับว่าไม่ได้มีความเตรียมพร้อม รับมือกับสถานการณ์อะไรที่มันเกินเลยไปมากกว่านี้ล่ะ ก่อนที่ในภายหลังจะรู้ความจริงที่น่าเจ็บใจกว่าก็คือ คนที่เข้ามาห้ามปรามคือบอดี้การ์ดที่ emiru จ้างมาเอง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ Twitch นั้นไม่มีใครเข้ามาให้ความช่วยเหลือเลยด้วย เพราะต้องไม่ลืมว่าหลังจากเรื่องราวของยุนจียากลายเป็นที่พูดถึงบนโลกอินเทอร์เน็ตมันก็ทำให้สตรีมเมอร์สาวหลายคนรู้สึกไม่สบายใจ แถมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถ้าชายคนดังกล่าวดันติดอาวุธและเข้ามาสร้างเรื่องที่มันเกินเลยกว่าก่อนนั้นมันก็เรียกได้เลยว่าคงจะสายเกินแก้เพราะว่าในความเป็นจริง Twitch สามารถหยุดยั้งสถานการณ์แบบนี้ได้ด้วยการเข้มงวดทางด้านความปลอดภัยตั้งแต่แรกที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ emiru คือสตรีมเมอร์แนวหน้าของ Twitch ที่มีคนติดตามเป็นล้านเกือบสองล้านแต่คนสำคัญของแพลตฟอร์ม Twitch กลับดันใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพียงไม่กี่คนเพื่อมาดูแลความเรียบร้อยให้กับเธอเนี่ยนะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสตรีมเมอร์สาว big name คนอื่นๆถึงได้ถอนตัวกันไปแถบๆยิ่งไปกว่านั้นทาง Twitch เนี่ยก็ควรจะรู้ดีว่า emiru ไม่ได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้เธอเองก็เคยเจอกับ stalker เข้ามาคุกคามแบบประชิดมาแล้วและในตอนนั้นก็เป็นเพื่อนสตรีมเมอร์สาวของเธอเองที่ช่วยป้องกันให้ emiru สามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาได้และที่น่าตลกเลยก็คือพลังเพื่อนสาวที่ช่วยกันปกป้องกันและกันในครั้งนั้นกลับสามารถทำได้ดีกว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในงาน TwitchCon นะสิถึงแม้ว่าจะเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนอึดอัดใจแค่ไหนและหลายๆคนก็น่าจะออกจากงานไปเลยถ้าเราเจอกับคนแบบนี้แต่กระนั้นเนี่ย emiru ก็ยังคงทำกิจกรรม Meet and Greet กับแฟนคลับของเธอต่อไปและก็สามารถจบวันของตัวเองไปได้แม้ว่าสิ่งที่เธอจะไม่สบายใจแล้วก็ตามที่น่าขนลุกไปกว่านั้นเลยก็คือแอสมอนโกสตรีมเมอร์ชื่อดังก็ได้ออกมาเตือนก่อนหน้านี้ราวกับตาเห็นว่าที่ผ่านมางาน TwitchCon เคยเกิดเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยมาแล้วหลายครั้งเช่นการคุกคามสตรีมเมอร์การถูกถ่ายรูปโดยไม่รับอนุญาตหรือแม้แต่เหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันภายในงานแต่แม้ว่าจะมีเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นมันก็กลับไม่มีการจัดการที่ชัดเจนจากทีมงานหรือที่รักษาความปลอดภัยนี่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าทาง Twitch ไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัญหานี้มากพอและสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือการที่สตรีมเมอร์หญิงจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงโดยไม่รู้ตัวเช่นเหตุการณ์แบบนี้ที่มากไปกว่านั้นเลยก็คือแอสมอนโกยังพูดถึงการตอบสนองของผู้บริหาร Twitch ที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกิดกระแสวิจารณ์ว่าบริษัทเนี่ยรับฟังข้อกังวลของทุกคนและกำลังพัฒนาแผนด้านความปลอดภัยให้ดีขึ้นแต่แอสมอนโกกลับมองว่าคำตอบเหล่านั้นฟังดูคล้ายคำแก้ตัวซะมากกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไม่ใช่คำสวยหรูแต่คือมาตรการจริงที่สามารถป้องกันเหตุไม่พึงประสงค์ได้คำเตือนของแอสมอนโกทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมหลายคนเห็นด้วยกับเขาและเชื่อว่าการเตือนในครั้งนี้มีเจตนาที่ดีเพราะต้องการให้ Twitch ตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้หญิงภายในงานให้มากขึ้นขณะที่บางคนก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นการทำให้ผู้หญิงรู้สึกกลัวเกินเหตุแต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็คงทำให้แอสมอนโกคิดในใจว่ากูเตือนแล้วนะอย่างไรก็ตามแอสมอนโกได้ออกมาอธิบายถึงสาเหตุที่เขาเตือนสตรีมเมอร์ผู้หญิงให้ระวังการไปงาน TwitchCon ในปีนี้หลังจากที่เหตุการณ์ emiru เกิดขึ้นโดยบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือความไม่สงบอย่างที่หลายคนเข้าใจซึ่งเขามองว่านั่นเป็นสัญญาณชัดเจนแล้วว่า Twitch เนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับปัญหาการคุกคามจริงๆพวกเขาเนี่ยแค่กลัวเสียภาพลักษณ์มากกว่านั่นเองแอสมอนโกเนี่ยยังพูดถึงกรณีของ emiru ที่ถูกคุกคามในปีนี้ว่า Twitch เนี่ยยังไม่แม้แต่จะขอโทษหรือเอ่ยชื่อของเธอ เพราะกลัวว่ามันจะกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัท และอาจถูกนำไปใช้ในคดีความได้ เขาจึงสรุปว่า Twitch สนใจแค่ภาพลักษณ์มากกว่าความถูกต้อง และเลือกที่จะเงียบเพื่อปกป้องตัวเองแทนที่จะปกป้องครีเอเตอร์ที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์ม ท้ายที่สุดเขาก็ฝากเตือนให้ทุกคนระวังตัว เชื่อในสิ่งที่เห็นและอย่าปล่อยให้คำพูดของบริษัทใดมาทำให้เราหลงเชื่อได้ง่ายๆกัน และที่มันน่าจะสะกิดปลายคางของ Twitch มากกว่าเดิมเลยก็คือ ครั้งหนึ่ง emiru เคยออกมาเล่าว่าบอดี้การ์ดประจำของเธอที่คอยดูแลความปลอดภัยให้อย่างเคร่งครัดเสมอมานั้น กลับโดนทาง Twitch แบนไม่ให้เข้าร่วมงานอีกต่อไป มีพฤติกรรมที่ถูกมองว่ารุนแรงในสายตาของ Twitch แต่กลับกัน emiru กลับมองว่าการกระทำของบอดี้การ์ดของตัวเองนั้น สร้างความสบายใจให้กับเธอเป็นอย่างดี และการโดนแบนอย่างถาวรของเขาเนี่ยก็เลยทำให้เธอต้องพึ่งพาเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของ Twitch อย่างเดียวเท่านั้น เวลาที่ต้องเข้าร่วมงาน TwitchCon ในทุกๆปี หลังจากที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นไป ในที่สุดทาง Twitch ก็ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยบอกว่า TwitchCon คือสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญสูงสุด และยืนยันว่าพฤติกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ และน่าหดหู่ใจอย่างยิ่ง ทาง Twitch กล่าวต่ออีกว่าภายใต้นโยบายรักษาความปลอดภัยของงาน TwitchCon เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อยู่ในพื้นที่ และตอบสนองต่อเหตุการณ์ทันที หลังจากนั้นบุคคลผู้ก่อเหตุก็ถูกสั่งห้ามเข้าในบริเวณงานอีก และถูกแบนอย่างถาวรจาก Twitch ทั้งในโลกออนไลน์และงานอีเวนต์ทั้งหมดของ Twitch นอกจากนี้เนี่ย Twitch ยังระบุว่ากำลังประสานงานกับทีมงานของสตรีมเมอร์ผู้ได้รับผลกระทบ และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวน ท้ายที่สุด Twitch เนี่ยย้ำว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายไม่ยอมรับการคุกคามทุกรูปแบบ และจะไม่ยอมให้มีการกระทำใดๆที่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของสมาชิกในชุมชนอย่างเด็ดขาด การออกมาแถลงการของ Twitch นั้นก็ดูเหมือนจะดี แต่ว่ามันกลับไม่มีการเอ่ยชื่อ หรือว่าขอโทษ emiru อย่างตรงๆ ตามที่แอสมอนโกกล่าวเอาไว้เป๊ะๆและที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นเลยก็คือสิ่งที่ Twitch แถลงการมันกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ emiru ออกมาแถลงเนี่ยนะสิ เพราะว่าสตรีมเมอร์สาวเนี่ยได้ออกมาทวิตข้อความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งๆที่ควรจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณรอบ แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยในตอนแรก จนบอดี้การ์ดส่วนตัวของ emiru ต้องเข้ามารับมือด้วยตัวเอง เธอบอกว่าหลังเหตุการณ์จบ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของ TwitchCon คนไหน เข้ามาถามไถ่หรือว่าดูแลเธอเลย มีเพียงแต่ผู้จัดการส่วนตัวและก็เพื่อนเท่านั้นที่เข้ามาช่วยปลอบประโลม emiru เนี่ยยังเปิดเผยอีกว่าเจ้าหน้าที่ของ Twitch บางคนที่อยู่หลังบูธถึงขั้นหัวเราะ และพูดคุยเรื่องอื่นต่อราวกับว่าเรื่องของเธอนั้นมันไม่สำคัญและเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เธอรู้สึกทั้งเสียใจและโกรธมาก โดยเฉพาะเมื่อ Twitch ออกแถลงการอ้างว่าคนร้ายถูกจับกุมทันทีหลังเกิดเหตุ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือชายคนนั้นเนี่ยถูกปล่อยให้เดินหนีไป และถูกจับได้หลังจากนั้นหลายชั่วโมง ที่สำคัญคือการจับกุมของ Twitch นั้นไม่ได้มาจากการให้ความสำคัญ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจับกุมคนก่อเหตุได้แต่แรก แต่การจับกุมในครั้งนี้เกิดขึ้น เพราะว่า emiru เนี่ยกดดันเหล่าเจ้าหน้าที่ของ Twitch ให้ดำเนินการกับชายคนนั้นอย่างจริงจัง เรียกได้ว่าถ้าไม่บอกให้จับก็คือปล่อยจอยไม่สนใจ เธอยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกว่า Twitch เนี่ยไม่ได้ปกป้องครีเอเตอร์อย่างที่ควรจะเป็น แม้เธอจะมีทีมงานและบอดี้การ์ดของตัวเองอยู่แล้วก็ตาม และยิ่งทำให้เธอคิดถึงเหล่าครีเอเตอร์ตัวน้อยๆที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์พอจะจ้างบอดี้การ์ดของตัวเอง ว่าพวกเขานั้นเนี่ยจะปลอดภัยได้อย่างไรกันล่ะท้าย emiru เนี่ยก็ประกาศว่านี่จะเป็น TwitchCon ครั้งสุดท้ายของเธอ และแนะนำให้สตรีมเมอร์คนอื่นคิดให้รอบคอบก่อนจะมาเข้าร่วมงานในอนาคต เพราะในมุมมองของเธอ Twitch เนี่ยไม่ได้ความสำคัญกับความปลอดภัยจริงๆ เรียกได้เลยว่าเป็นการซัดหมัดฮุกเดทเข้าที่หน้าของ Twitch อย่างจัง และมันก็ยังไม่หมด เพราะว่ามันยังมีชาวเน็ตพบอีกว่าการจัดกิจกรรม Meet and Greet ในครั้งนี้ของ emiru เป็นผลมาจากสัญญาที่เธอเซ็นกับ Twitch เอาไว้ และมันทำให้เธอต้องเข้าร่วมถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจ เมื่อเริ่มขุดกันเช่นนี้ ชาวเน็ตเนี่ยก็ยิ่งขุดกันลึกลงไปอีก จนไปเจอกับ footage ของสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งที่มาเข้าร่วมงาน TwitchCon โดยมันเป็นการที่เจ้าหน้าที่ประจำจุด checkpoint ปล่อยให้คนสามารถเดินผ่านจุดเช็คเข้ามาได้ โดยไม่มีการตรวจสอบหรือว่าสอบถามอะไรทั้งสิ้น จนคนเนี่ยก็เลยตั้งคำถามกันว่า นี่หรือคือการยกระดับความปลอดภัยของ Twitch เพียงแค่เพิ่มจุดตรวจ แต่ดันไม่มีคนตรวจเนี่ยนะ เรียกได้เลยว่าจังหวะนี้ Twitch เนี่ยเมาหมัดแบบยับยับแถม emiru เนี่ยก็ยังออกบอกอีกด้วยว่า เธอได้ทำการพูดคุยกับทีมของ Twitch อย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมกับจะต้องการพูดคุยโดยตรงกับ ซี อี โอ ของ Twitch เพื่อหาทางออกร่วมกัน แต่ก็กลายเป็นว่าพนักงานของ Twitch ได้บอกว่า ซี อี โอ นั้นกำลังปาร์ตี้อยู่ในวันที่เกิดเรื่อง นี่เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความเชื่อใจของ emiru ลงอย่างหนักมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยในงาน TwitchCon ต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวก่อนหน้าที่ทำให้สตรีมเมอร์หลายคนถอนตัวจากงาน TwitchCon ก็ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ